สวัสดีมาพบกับ Character Fest Thailand ครั้งที่ 1 ของ ขายหัวเราะและปตทกันครับ ว่ามี character และบูธขายอะไรบ้างครับ เรามาดูกัน อันนี้เป็นสติกเกอร์ แล้วก็ เข็มกลัดเด็กดี นี่สติกเกอร์ต่างๆ รูปต่างๆนะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายขอบอก ไม่ใช่วันแรกนี่วันสุดท้ายเพราะว่า รู้สึกว่าแอดมินจะไม่ค่อยว่าง อันนี้คือ character ของ Exit Story เฟียไค อันนี้อมไพ่อะไรเนี่ย โอ้นี่ถึงแผไพ่มันคล้ายกับไพ่ยูกิเลย แล้วก็ร้านนวล
ไม่เป็นไร รับให้ผมหน่อยได้ไหม
โอ้มีสติกเกอร์หมาน่ารัก แล้วก็มี มินิจิน วินมอสตูดิโอ อันนี้ขาย gift shop ไอรินบุญเลเล่ ก็มีขาย character ต่างๆ อันนี้มีไปศาสนียบัตรแล้วก็ น่าจะเป็นสมุดจด แล้วก็มี character ของโชกรุง ใจเซ มาดู character parade กันโอ้โห มา ตรงนี้มี character parade เมื่อกี้ชมไม่ทัน
ฉันเอาเสียงหัวเราะมา จะวันไหนมีเรื่องร้ายให้เธอได้ยิ้มมุมปาก ใครเอาเสียงหัวเราะมา
เห็นแล้ว character ที่เขาลงมาจากชั้นล่าง เป็นการ์ตูนที่กับผม ที่ครับแอดมินได้ดูตั้งแต่เด็กเลย ทั้งรามเกียรติ์มินิแอนิเมชันแล้วก็หมูหิน คุณมิ้ว ดู character สิมาจากด้านบนเพียบเลย เดี๋ยวถ้าอ่านเสร็จหมด character หมด เดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปสั้นผ่านโลกกัน ดู character กัน โอ้โห เยอะมาก ไม่หมด โอ้โห เยอะมาก บอกก่อนวิติสก็อตจี เอเลียน หนูหีนหนูหีนหนูหีน
ให้เธอได้ยิ้มมุมปาก
อ่ะพระรามพระราม แต่ถ้าพระลักษณ์ไม่มาถ้าพระลักษณ์มาด้วยโอ้โห ถ้าพระลักษณ์มาด้วยโอ้โหมีเฮแน่ ปังปอนปังปอน ดูสิยังไม่หมดเลย character เยอะมาก โอ้โหเยอะมากไม่หมด
ฉันเอาเสียงหัวเราะมา ฉันนั้นเอารอยยิ้มมาฝาก ฉันเอาเสียงหัวเราะมา จะวันไหนหรือได้ให้เธอได้ยิ้มมุมปาก
โอ้มาแล้ว character กันทยอยมาแล้ว อ๋ออันนี้ไม่ใช่พระรามนี่มันทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์โอ้ นางมณโฑไม่มาด้วยเหรอเนี่ยถ้านางมณโฑมามีเฮแน่ ถ้าพระรามพระลักษณ์มาด้วยนี่ก็จะมีเฮกว่านี้อีก โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปสั้นทันโลก โยนหาหน้าครัว วัดดวงม่วนม่วนกับนูหินโยนแม่นกับมีเฮโยนเป๋กับมีห้า รับบอล5 ลูกแล้วก็โยนให้ได้วัตถุดิบไม่ซ้ำ โยนครบ5วัตถุดิบ มีสิทธิ์ได้รางวัลดู โยนไปก็จะผ่านเองเรามาดูโยนหาหน้าขวดเป็นแบบการ์ตูนกัน ฮู้ฮู้ เชฟแมนบอกขา ที่บอกบอได้หรอกค่ะคุณมาร์กาเร็ตมันเป็นความลับเว้ยอย่ามาตัวอีกหาก ที ย่างไก่ยังไงอะบอกฉันหน่อยสิอยากรู้ มันยังไม่สุกจ้ะใหญ่ที <laughs> โคตรฮาเลยเป็นการ์ตูนที่ผมดูมาตั้งแต่ตอนม.ปลายตอนปี2546 2547แล้วยังมาอ่านปี5152จน ทำเป็น YouTube ไปแล้วอันนี้ดูหนูหิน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 ตอนเด็กผมดูตั้งแต่เด็กแล้วก็บกวิติ๊ด จอมโปกพี่อ้อ เดี๋ยวเรามาดูโซนอื่นกัน ดูบางส่วนที่เหลือกันต่อครับ Magic Dream I Will Farm Mood นี่ character ของบริษัทนี้ที่สิสตูดิโอแล้วก็ไปด้านหลัง คันพร้อมสตูดิโอเหมือนกัน แล้วก็แคทมีไฟ ส่วนสองโซนนี้นัดเป็ดกับน้ำวัดที่ปิดแล้ว รัตนา โคลอน พ่อของฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้ความลับโอ้อันนี้หล่อเลยใครวาดเนี่ยหล่อมากเลย นี่คนไทย เป็นการ์ตูน character ไทยหล่อมากเลยสติกเกอร์25 5ตัว100 บาทเหมาะสำหรับการทำออกแบบวิชาศิลปะของครูที่อยู่มหาลัยศูนย์ได้ Ruby and Friends เซเต้บกทาว ปลาปลาตูนโตอ้อมีน้ำพริก น้ำพริกอะไรเนี่ย น้ำพริกปลาทู โอ้มีน้ำพริกปลาทูมีโปสการ์ดแล้วก็พวงกุญแจขายแล้วก็มีกางเกงขายด้วย แล้วก็มี ร้านอะไรลำตูนเดอะแคท มีสติกเกอร์ขายโปสการ์ดแล้วก็มีเสื้อน่ารักน่ารักขาย แล้วก็มี22 April มีสร้อยขายมีเมียนสตูดิโอ แล้วก็คาปิบาร่าแฟคทอรี่ร้านเนี้ย เป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับสติกเกอร์คาปิบาร่า ครับนี่เลยน่ารักสติกเกอร์15 บาท25ก็มี ซื้อ5 75 บาทแถมหนึ่งแล้วก็มีโอ้โหน่ารัก โอ้โห120พวงกุญแจ มีพวงกุญแจเป็ดอีกต่างหาก โอ้โห แล้วก็มีเมียสตูดิโอ มีสติกเกอร์แมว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 ทั้งนั้นเลย เราไปตู้ตัวอันเนี้ยก็ขายตุ้มหูโอเคครับ มาดูบ้านผีขายหัวเราะแต่ว่าเวลาซื้อต้องซื้อบัตร50 บาทเพราะฉะนั้น เรายังไม่ไปดูเพราะว่าเนื่องจากว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายเรามาดูโซนอื่นกัน ก็มีโกก๊อตจิ ของปตท. character ของปตท.คือสัญลักษณ์ไดโนเสาร์ก๊อตจิ นี่คือก๊อตจิตุ๊กตาก๊อตจิเพียบเลยอยากได้มันสักตัวหนึ่งอ่ะ เราไปดูก่อนอันนี้คือโซนของแกมมี่ทีวี บ้านบก.พิติศ มาดูกันตรงนี้ฟรี character ต่างๆ เรารู้จักที่เราดูก็มีเยอะมาก มาดูฝั่งทิ้งกัน อันนี้น่าจะเป็นมาจากเป่าบุญจิ้น หน้าดำอย่างเงี้ยอันนี้น่ามาจากสามก๊ก พีตานี มีพีตานีพ่อตาย พ่อตายคุณมิ้วคุณมิ้วหนูทีนหนูทีนหนูทีน วิติสขอกอวิติสแล้วก็พระอภัยมณี ไม่รู้หมาตัวนี้ชื่ออะไรอยู่กับปังปอน ปังปอนปังปอนเนี่ยปังปอนพระอภัยมณี จริงๆมันมีอีกเยอะนะแล้วก็นี่ ขายหัวเราะ ตั้งแต่เล่มเล็กไปจนถึงเล่มใหญ่เท่าบ้าน แล้วก็นี่ ของรางวัลขายหัวเราะ แล้วก็ขายหัวเราะ Hall of Fame ก็จะมีเรื่องเล่าต่างๆเรื่องเล่า สนุกสนาน การ์ตูนชายสำหรับเด็กๆแล้วก็มีฮาฮากับ CMC เลือกหมดแล้วก็เตรียมรับคำทำนายจากปังปอนดูซิว่าจะเป็น CMC ใบไหนอะ เอาเงินไหมหรือว่าเอา อะไรดี เพื่อนๆช่วยคิดหน่อย งั้นดู เงินละกัน หมวดสีชมพู เราดูซิว่าจะได้เบอร์ไหน ไม่งอออกว่ะ ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เอาข้างนี้ล่ะ2เบอร์นี้เบอร์2เมื่อกี้6ออกไปด้วยแต่เราไม่เอา6ก็เลยเอา2ดีกว่า6มันไม่ค่อยดีเดี๋ยวอะไรมันไม่รุ่งไอ้66เนี่ย ทำนายว่า จะเจอคนที่เห็นใจแล้วเด้งดึงเหมือนเยลลี่แบบตกสเปคสุดๆเลยครับถ้ายังไม่กล้าจีบเดี๋ยวโดนคนอื่นปลาหน้า ไปนะปอนเป็นห่วง โอ้ อะไรอะ อะไรอะ character เกี่ยวกับคนรักเหรอ โอเคครับเรามาดูใบอื่นกันจะให้ดูใบอะไรอีก ใบม่วง ใบแดงใบเขียว เอาใบแดงแล้วกันลองดู อีกเบอร์หนึ่ง พอแล้ว ใบห้านะ ทำนายว่ามีเกณฑ์สุขภาพที่ดีเยี่ยมเรียกว่าคึกคักเลยครับเพราะรอบนี้ตั้งแต่จะเป็น หมูที่แข็งแรงไงล่ะครับโอ้โห เราต้องแข็งแรงให้ได้ ดีแล้วเราต้องให้แข็งแรงไว้ฟิตเอาไว้ แข็งแรงเอาไว้เอาไว้ทำ character แล้วก็เอาไว้ไปฝึกงานได้โอเคต่อสวนสนุกขายหัวเราะ character ต่างๆ โอ้โห เหมือนตอนเด็กๆเลยนี่หนูชินกับคุณมิ้วก๊อตจีพระอภัยมณีโอ้โหแก อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ตรงส่วนอื่นๆกันครับ ส่วนนี้เป็นของขายและก็จะเป็นของโกแก่ โอ้โห character เดินไปเดินมายังเดินไม่หมดเลย อันนี้น่าจะเป็นขนมเค้กนะดู รูปลักษณ์ว่าเป็นขนมเค้กนะ ปังโก อ๋อทำจากขนมปังนี่เองอ๋อ ราคา22บาทนม25บาท ซื้อ2แถม1ก็50บาทบวก1แล้วก็มีหนังสือการ์ตูนของ ขายหัวเราะอันนี้มีรามเกียรติ์สามก๊ก รามเกียรติ์ 1,800 บาท สามก๊ก 2,500 บาท ถ้าซื้อจะอ่านเป็นชุดหรือว่าไปซื้อที่ให้ห้องสมุดพาราสาพันใจ150บาทก็ไปสามารถซื้อได้ที่ตรงนี้เนี่ย แล้วก็ character ต่างๆ อีกแล้ว แล้วก็มีหนังสือด้วยหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งโอ้ สถาปัตยกรรมคณะเรียราช จากเด็กศิลปกรรมจากเด็กมัณฑนศิลป์อาคาภัยจากเด็กสถาปัตย์สู่เด็กนิเทศศิลป์โอ้ นี่คือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีเยี่ยมเลย อ่ะเรามาดูร้านขายขนมโกแก่ character ยังเดินไม่หมดเลยเนี่ย
ขายในตอนแรกๆหลังๆนี่
ตอนนี้เหลือ40กว่าแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาดูโซนอื่นโอ้โหผมแกมาดูให้หมดดีกว่าเอา โซนเดียวกัน
แก่แจกฟรีนะครับโกแก่แจกฟรีนะครับ มารับก่อนได้ก่อนที่จะไปกันนะครับ มาได้เลยครับโกแก่แจกฟรีนะครับ มาได้เลยครับมาได้เลย
แจกฟรีโกแก่ วันนี้มันจะหมดแล้วแต่โชคดีได้โกแก่แจกฟรี โอเคหมดแล้วโอ้ก็มีสติกเกอร์แล้วก็พวงกุญแจขาย นี่คือร้าน character ออกงาน character มีแมวอีกแล้ว แมวหน้าเพื่อนรักไม่ค่อยเบื่อเขา มิสไนท์แล้วก็มีของผู้หญิงกระจุบกระจิบขายครูเซดเลโออีกไนท์เวอร์ อันนี้เป็นหมาแล้ว รีทูเทคมีแมวแต่มันก็ชอบแมว แมงเบอร์ ก็มีพวงกุญแจแล้วก็สมุดโน้ตขาย อันนี้ร้านขายดอกไม้น้องดอกปากคลองตลาดมีดอกไม้ขายดอกไม้ลวด กำมะหยี่ขาย เทอร์ตี้ทัสก็มีพวงกุญแจขาย แก๊ปไอสตูดิโอ มีหมีขาย แต่ร้านที่ถูกที่สุดคือร้านที่เป็นคาปิบาร่านะ โอเคครับขอจบปิดการนำเสนอเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับอ่ะ ที่เหลือนี้มาดู character อันเข้าสกายก็กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็ไผ่ฟ้ามีเออีกรอบหนึ่งแล้ว โอเคเดี๋ยวบอกอีกรอบหนึ่ง ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้เพราะว่าความจำใกล้จะเต็มแล้วอย่าลืมปิดขออภัยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามหรือซื้อกาแฟได้เริ่มต้นที่11 บาท Coffee Moe Traveller ได้เริ่มต้นที่11 บาทขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดซื้อกาแฟด้วยครับ Moe Traveller ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ